Timeless Beautiful ครับ ความงดงามที่เหนือกาลเวลาร้อยปีที่ผ่านมายังไง มาสู่ปัจจุบันครับ สิ่งที่ดีๆ ถูกจดจำไว้อยู่ในรถคันนี้อย่างเต็มเปี่ยม ไฟกลมอย่างนี้คลาสสิกอยู่แล้วครับ ถังน้ำมันเนี่ยบรรจุขนาด สิบสอง ลิตรนะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบสูบเดียว เอส โอ เอช ซี สี่ จังหวะครับ ขนาด สองร้อยสามสิบสาม ซีซี ระบายความร้อนด้วยอากาศ เป็นรถโมเดลใหม่ของปีนี้นะครับ อย่างที่อยู่ข้างตัวผมครับ นี่คือ Kawasaki ดับเบิลยู สองสามศูนย์ และอีกหนึ่งรุ่นครับสำหรับเจ้า Meguro เอส วัน ครับ จะมีความพิเศษและน่าสนใจอย่างไรบ้าง เดี๋ยววันนี้จะไปชมพร้อมๆกันครับ
และนี่คือการฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีของแบรนด์ Meguro ครับ
ครั้งนี้ครับ Kawasaki มาด้วยโมเดลสุดพิเศษทั้ง สอง รุ่นครับ อย่างที่อยู่ข้างผมครับ นี่คือเจ้า ดับเบิลยู สองสามศูนย์ ครับ แล้วอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ก็คือเจ้า Meguro เอส วัน ครับ ความพิเศษจะเป็นยังไงบ้างวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักกับเจ้า ดับเบิลยู สองสามศูนย์ กันอย่างเด่นชัดครับว่าครบรอบ หนึ่งร้อย ปีมีอะไรบ้างครับ แน่นอนครับในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อย ปี วันนี้ผมจะขอย้อนความกลับไปหน่อย เล่าในเรื่องของ story ที่มาที่ไปของเจ้า ดับเบิลยู สองสามศูนย์ แล้วเจ้า Meguro เอส วัน ครับ ต้องบอกก่อนเลยครับว่าค่าย Kawasaki นั้นครับมีความไม่ธรรมดาอย่างยิ่งครับ และเนื่องในโอกาสครบรอบฉลอง หนึ่งร้อย ปีของแบรนด์ Meguro ครับ มาพร้อมกับ story อันโดดเด่นครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักพร้อมๆกันครับผม ก่อนอื่นครับต้องย้อนกลับไปเมื่อเดือนสิงหาคมครับ ปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าสองสี่ ที่ประเทศญี่ปุ่นครับ
เมกุโระคือหนึ่งในบริษัทผลิตรถจักรยานยนต์ที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศญี่ปุ่น
ที่ถูกตั้งชื่อตาม location และก็โรงงานแห่งแรกครับ และถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆครับ ที่สืบสานเรื่องราวประวัติศาสตร์กว่าร้อยปีมาจนถึงทุกวันนี้ครับผม การพัฒนาพื้นฐานการออกแบบรถจักรยานยนต์รุ่นต่างๆ และจนเป็นรากฐานของการออกแบบรถจักรยานยนต์สปอร์ตบิ๊กไบค์ของประเทศญี่ปุ่นอีกด้วยครับ ยกตัวอย่างครับ อย่างอาทิเช่นการสร้างชื่อเสียงของแบรนด์ด้วยเจ้า Meguro แซด เก้าเจ็ด ครับ ที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันหลายรายการครับ และได้รับผลงานที่ยอดเยี่ยม เมื่อเทียบกับรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ผลิตในต่างประเทศ และยังเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาเครื่องยนต์สปอร์ตแบบสูบเดียวครับ ระบายความร้อนด้วยอากาศขนาด สี่ร้อยเก้าสิบแปด ซีซี อีกด้วย เครื่องยนต์นี้มีประสิทธิภาพที่น่าสนใจมากจนถูกนำมาใช้กับรถจักรยานยนต์ของตำรวจในประเทศญี่ปุ่นอีกด้วยครับ นอกจากนี้ครับยังมีอีกหลายรุ่นที่น่าสนใจครับ อย่างเช่น ช่วงหลังสงครามโลกครับในปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ครับก็ได้ผลิตรุ่น Junior เจ วัน ออกมาครับ ซึ่งถือว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ขนาดเล็กครับ รวมไปถึง Kawasaki สองห้าศูนย์ Meguro เอส จี และอีกหนึ่งรุ่นครับ ก็คือ Kawasaki Estella นับเป็นผู้บุกเบิกรถมอเตอร์ไซค์ขนาด สองร้อยห้าสิบ ซีซี ในประเทศญี่ปุ่นครับผม มาจนถึงในปี หนึ่งเก้าหกห้า ครับบิ๊กไบค์คันแรกของ Kawasaki ครับ ก็ถูกผลิตออกมาก็คือเจ้า Kawasaki ห้าร้อย Meguro เค ทู ครับ ซึ่งถูกผลิตจากความร่วมมือของบริษัท Kawasaki และ Meguro ครับ โดยได้รับอิทธิพลการออกแบบจาก Meguro Stamina เค วัน ครับ และส่งต่อไปยังรุ่นต่างๆของ Kawasaki ที่มีเครื่องยนต์ขนาดใหญ่หลายรุ่นตามมาครับ โดยรุ่นนี้ได้เริ่มต้นใช้ตาสัญลักษณ์ Kawasaki River Mark ในโลโก้ของแบรนด์ Meguro อีกด้วยครับผม ในปีเดียวกันนั่นเองครับ ก็เป็นการเปลี่ยนผ่านครับสู่ W Family ครับ กับ หกห้าศูนย์ ดับเบิลยู วัน ครับ รถจักรยานยนต์แบรนด์ W คันแรกและเป็นต้นกำเนิดของสปอร์ตบิ๊กไบค์สี่จังหวะรุ่นปัจจุบันของ Kawasaki ครับ โดยเกิดจากความมุ่งหวังที่จะเป็นรถจักรยานยนต์ที่เร็วที่สุดในโลก เพื่อตอบสนองความต้องการมอเตอร์ไซค์ที่มีความจุกระบอกสูบที่ใหญ่เหมือนในสหรัฐอเมริกา โดยเพิ่มความจุกระบอกสูบของ Kawasaki ห้าร้อย Meguro เค ทู ครับ เป็น หกร้อยยี่สิบสี่ ซีซี ซึ่งถือว่ามีความจุกระบอกสูบที่สูงสุดในประเทศญี่ปุ่นณขณะนั้นเลยทีเดียวครับ โดยขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ขนาด สอง สูบครับ แนวตั้งระบายความร้อนด้วยอากาศ Kawasaki จึงได้สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองไปในทั่วโลก ในฐานะผู้ผลิตบิ๊กไบค์ด้วย ดับเบิลยู วัน รุ่นนี้ และยังถือเป็นต้นแบบในการผลิตรถจักรยานยนต์รุ่นเรือธงต่างๆที่ตามมาอีกมากมายครับผม กลับมาที่ปัจจุบันครับ อย่างที่ผมเล่าไปครับ และนี่คือ product ล่าสุดครับ กับเจ้า ดับเบิลยู สองสามศูนย์ เป็นไง อย่างที่บอกเลยครับ ด้วยรูปลักษณ์ที่ยังคงดีไซน์เหนือกาลเวลาครับ อย่างที่ได้รับการออกแบบว่า Timeless Beautiful ครับ ความงดงามที่เหนือกาลเวลา ร้อยปีที่ผ่านมายังไง มาสู่ปัจจุบันครับ สิ่งที่ดีๆ ถูกจดจำไว้อยู่ในรถคันนี้อย่างเต็มเปี่ยมครับ ด้วยการออกแบบที่ยังคงเป็นความ sport heritage ครับ ขับขี่ง่าย และแฝงไว้ด้วยโลโก้ที่ยังมีความ original ในตระกูล W อย่างที่ผมเล่าให้ฟังอีกด้วยครับ โดดเด่นเลยครับ อย่างที่รถสไตล์คลาสสิกที่ต้องมีในปัจจุบันนะ คุณจะเห็นได้จากโคมไฟหน้า ไฟกลมอย่างนี้คลาสสิกอยู่แล้วครับ แต่ด้วยความเทคโนโลยีในยุคปัจจุบันที่ถูกใส่มาล่าสุดครับ นี่ครับ อ่าบิดให้ดูปึ๊บ เห็นหลอดนะ ชัดๆเลยสี่เหลี่ยมๆอย่างนี้เป็น แอล อี ดี แน่นอน Daytime Running Light ครับ แล้วก็เป็น แอล อี ดี แล้ว เนี่ย เท่ๆเลย ไฟสูง ถามว่าข้อดียังไงหนึ่งคือในเรื่องการบำรุงรักษาที่ดีมากยิ่งขึ้นครับ ในยุคก่อนเช่นเป็นหลอดไส้ใช่ไหมบางครั้งอ่ะบางทีเราขับแล้วกระแทกกระแทกอ่ะหลอดเป็นขาดง่าย เป็น แอล อี ดี แล้วสบายหายห่วงในเรื่องนี้ครับ และก็ยังได้ความสว่างที่มากขึ้นอีกด้วยครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังคงไว้ด้วยความคลาสสิกครับ ไฟลงไฟเลี้ยวเห็นไหมยังคงมีมาตรฐานเหมือนเดิม ไล่เรียงลงมาครับ ด้วยความยังคงความเป็น sport heritage นะ รถคลาสสิกครับแน่นอนนี่ยางกันฝุ่นแบบนี้ถือว่ายอดฮิตเลยนะ รถหลาย ๆ รุ่นในปัจจุบันคุณจะเห็นครับ ถ้าคุณอยากได้ความคลาสสิกมากยิ่งขึ้น เขาก็ชอบไปหาไอ้แบบเนี้ยมาใส่ ถามผมครับ แน่นอนว่าจริง ๆ ในยุคปัจจุบันน่ะด้วยโช้คคุณภาพแล้วอ่ะมันค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้ว แต่การมีดีไซน์เสริมอันนี้มาหนึ่งคือมันก็เป็นความสวยงามมากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับ แล้วก็ในเรื่องของการกันฟงกันฝุ่นก็อย่างชื่อเขาบอกนะ ได้เรื่องความสวยงามครับที่ผมมองว่าน่าจะเป็นข้อเด่นในยุคปัจจุบันมากกว่าครับผมไล่เรียงลงมารถแม้จะเป็นรถแบบว่าย้อนยุคสไตล์ sport heritage อย่างนี้นะ ในเรื่องของระบบความปลอดภัยครับ คุณได้ดิสเบรกนะครับ ขนาดจานเนี่ย สองหกห้า นะครับ เป็นแบบ Dual Channel ครับ มั่นใจได้มากขึ้นในเรื่องของการขับขี่ครับผม นอกจากนี้ครับ ด้วยความเป็นรถที่เป็นเป็นดีไซน์วินเทจอย่างเงี้ยล้อซี่ลวดแบบนี้แข็งแรงมั่นใจมากมากขึ้น สีเป็นสีโครเมียมดั้งเดิมเลยนะ มองแล้วก็ต้องบอกว่านี่คือรถที่ยังคงความคอนเซปต์ได้อย่างชัดเจนนะครับผม ยางที่ให้มาก็เป็นยางขนาดมาตรฐานนะ เป็นล้อแบบว่าทางเรียบปกติ ไม่ได้ไปทางกึ่งหรือยางบ้างแต่อย่างใด ขนาด เก้าสิบ ทับล้อขนาด สิบแปด นะ ตรงนี้สวยงามเลยทีเดียวครับเขารัดมาเขาให้มากับยางของ ไอ อาร์ ซี นะ สวยงามเลยทีเดียว ไปไปดูกันต่อในส่วนอื่นว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับ มาดูกันที่เรื่องของเรือนไมล์ครับ เป็นเรือนไมล์แบบคู่นะ บ่งบอกนี่ค่าความเร็ววัดลงวัดรอบแบบนี้ เราจะเห็นได้ในหลาย ๆ รุ่นนะ อย่างรุ่นใหญ่เนี่ยเขาก็จะเป็นมีโลโก้ W อย่างเงี้ยชัดเจนเหมือนกัน กุญแจมาตรฐานครับ เป็นยุคแบบ Kawasaki ที่เราเห็นนะ แบบเดียวกันเลย ให้มา สอง ดอกอย่างนี้เลย เสียบสตาร์ทง่ายไม่ต้องห่วงเสียบบิดเปิดแค่นี้เอง ทางด้านฝั่งซ้ายครับ ก็จะจะเป็นเรื่องของความเร็ว แล้วก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของวัดรอบมีมีค่าต่างๆ บ่งบอกนะ เอ บี เอส ในเรื่องของแบตเตอรี่ค่าต่างๆ ไฟสูงไฟต่ำมาตรฐานครับ ไม่ได้มีอะไรโดดเด่น แต่ว่าถามผมว่าในเรื่องของชิ้นงานที่เขาให้มาเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงเลยทีเดียว ใช้ได้นะ ดูแล้วมีความตั้งใจอย่างยิ่ง คุ้นหูคุ้นมือกันอยู่แล้วครับ ในเรื่องของระดับการกดไฟเลี้ยวน่าจะป้องกันปัญหาการลั่นได้แบบจะเลี้ยวซ้ายปึ๊ดอะไรเงี้ยน้อยเพราะว่าตำแหน่งมันอยู่ล่างสุด ส่วนด้านขวาครับ off run แล้วก็ในเรื่องของสตาร์ทมือตรงนี้นะ ไม่มีสตาร์ทเท้ามาแล้วครับสำหรับยุคปัจจุบัน นี่ก็ถือว่าเขาก็ลดทอนในเรื่องที่ไม่จำเป็น แล้วก็ใส่เทคโนโลยีเข้าไปใหม่ครับใน ดับเบิลยู สองสามศูนย์ คันนี้ครับผม แน่นอนครับด้วยความเป็นรถทรงคลาสสิกอย่างนี้ครับแฮนด์บาร์ทรงเรียบง่ายนี่เลยนะ เป็นลายโครเมียมอย่างนี้ ระดับไม่สูงมากนะ พอที่จะควบคุมง่าย บ่งบอกก็ในเรื่องของการขับขี่ที่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ทุกวันครับ ควบคุมรถคันนี้ได้อย่างง่ายอ้าวมาไล่กันต่อ สิ่งหนึ่งครับที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์และมีความโดดเด่นอย่างมากของรถสไตล์ sport heritage นะ นั่นก็คือในเรื่องของถังน้ำมันครับ ถังน้ำมันเป็นแบบหยดน้ำนะ ตรงนี้นี่เขาเล่นดีไซน์มานะ มีการแบบเหมือนเป็นคาดก็จริงแต่แบบให้เรา feeling เหมือน pinstriping ลายมือแต่ไม่ใช่นะ แต่ก็ถือว่าลวดลายเนี่ยเป็นลายแบบว่าย้อนยุคให้คุณเท่มากยิ่งขึ้น แล้วโลโก้ตรงกลางครับเขาไม่ได้ใช้โลโก้ Kawasaki ปกตินะ ตรงนี้ได้โลโก้ W อย่างที่บอก ถือว่าเป็นซีรีส์ที่ย้อนยุคว่ามีตำนานมาอย่างที่ผมเล่าไปครับ ตรงนี้ก็ได้เป็นรูป W นะ แข็งแรงเลยทีเดียว เออเป็นชิ้นงานเป็นแบบอันเดียวแปะให้รู้เลยว่านี่คือรถของ ดับเบิลยู สองสามศูนย์ ครับ โดยความสำคัญนะครับ แน่นอนว่ารถคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้ใช้ในชีวิตได้ประจำวันครับ ถังน้ำมันเนี่ยบรรจุขนาด สิบสอง ลิตรนะ จริงๆ one week เนี่ยหายห่วงเลยสำหรับการใช้งานครับผม เครื่องยนต์นะครับมาพร้อมกับขนาด สองร้อยสามสิบสาม ซีซี ครับ นี่วางอยู่บนเฟรมครับ แบบออร์โธดอกนะครับ หรือภาษาบ้านๆอย่างที่เรารู้จักก็คือแบบเปคู่นั่นเองนะ ค่อนข้างที่จะดีไซน์ไว้ด้วยความคลาสสิก และการวางของเครื่องยนต์น่ะมันทำให้เปลือยและโชว์ตรงเนี้ยโดดเด่นเป็นอย่างมากครับ อ้าว เดี๋ยวขยับขึ้นมาไปดูในเรื่องของท่านั่งการขับขี่นิดนึง เบาะตอนเดียวขนาดใหญ่ครับ ค่อนข้างจะนุ่มเลยทีเดียวครับ ของเจ้า ดับเบิลยู สองสามศูนย์ คันนี้ครับ ความสูงนะครับอยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับผม แน่นอนว่าถ้าเทียบเป็นตัวเลขก็อาจจะดูงงๆ แต่เนี่ยนั่งให้ดูเลย ผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ น้ำหนักประมาณ เก้าสิบ ผู้ชายตัวใหญ่นะ ก็ค่อนข้างเต็มนะ เพราะตอนแรกอ่ะ จากที่เราดูอ่ะ มันเป็นเบาะตอนเดียวใช่ไหม แต่ช่วงบริเวณหน้าเขาจะเว้าขึ้นมานิดนึง ตอนแรกผมนึกว่าถ้านั่งแล้วมันจะดูแบนๆไม่เต็มตูด แต่พอนั่งก็เต็มตูดเต็มที่ดีครับ แล้วก็พอให้ layer ขึ้นมาเป็นตอนสองเนี่ยสำหรับคนซ้อนก็ถือว่ามีระดับ เพราะว่าอย่าลืมว่าเวลาเราขี่จริงอ่ะ บางทีเร่งกระชากใช่ไหมมันก็จะมีการถอยไปของเบาะอันเนี้ยในเมื่อเขาซับมาตรงเนี้ยมันก็เป็นเบาะแยกส่วนกำลังดีครับ แต่อาจจะเป็นเบาะใหม่นะมันอาจจะเลยยังแน่นๆนิดนึงมันอาจจะไม่ได้ยวบมากอาจจะต้องนวดไประหว่างใช้งานไปครับพอขึ้นมาเนี่ยถ้าขับขี่เนี่ยค่อนข้างจะง่ายเลยครับขาขึ้นมานะชีวิตจริงนี่เป็นไงเข้าเกียร์ตรงนี้ กำคลัตช์ใช่ไหม องศาขาที่ขึ้นมาจะมาอยู่แนบบริเวณตัวถังทรงหยดน้ำอย่างนี้เลยครับแล้วแฮนด์เนี่ยก็จะอยู่ที่องศาเดียวกันไม่ถึงขนาดตั้งฉากอย่างนี้นะเพราะผมก็ถือว่าทรงมาตรฐานเลี้ยวค่อนข้างง่ายควบคุมง่ายครับ ระดับสายตาระยะกำลังพอดีตำแหน่งของกระจกอาจจะต้องปรับนิดนึงลองขี่มาแล้วนะช่วงกระจกค่อนข้างไม่เคยสั่นเลยของคาวาไว้ใจได้ นิ่งๆอย่างเงี้ยค่อนข้างใช้งานได้อย่างดีเลยครับผมก็คือพูดง่ายๆสำหรับผู้ชายในเรื่องของการขับขี่ครับคุณไม่ต้องห่วงรถคันนี้ต่อให้สูงไม่ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบก็น่าจะคล่อมรถคันนี้ได้แบบเต็มขาเนี่ยผมยืนขายังติดพื้นอยู่เลยนั่นหมายความว่าถ้าต่ำกว่านี้อีกสักนิดนึง แค่ไม่ต้องเขย่งเขย่าอะไรมากนักควบคุมรถคันนี้คุณควบคุมได้แม้จะเป็นผู้หญิงก็ตามด้วยผมเคลมอย่างนั้นเลยนะไปเดี๋ยวไปดูกันต่อครับว่าในช่วงท้ายการดีทรงดีไซน์เป็นอย่างไรบ้างมาดูกันที่ช่วงท้ายของเจ้า ดับเบิลยู สองสามศูนย์ กันบ้างครับอย่างที่โดดเด่นเลยที่ผมบอกแม้จะเป็นเบาะตอนเดียวครับด้านหลังนะมีความดีไซน์เป็นโลโก้ฟอนต์ Kawasaki สีดำปั๊มลงไปตรงนี้เลยปั๊มลงไปเลยนะเพราะฉะนั้นมันจะดูดูรู้สึกให้ความเหมือนรถวินเทจนิดนึงอย่างที่เขาบอกไม่ใช่เป็นการปักลงปักลายอะไรผมว่าอันนี้เท่ดีด้วยสีมันตัดกันด้วยเบาะข้างบนสีดำและขอบข้างๆเป็นสีขาวแต่ข้อเสียก็อาจจะมีนิดนึงเรื่องของความเลอะแต่ก็นั่นแหละ ร่องรอยมันเป็นเรื่องของความเท่อยู่แล้วครับไล่ลงมาครับโช้คหลังครับเป็นโช้คหลังแบบคู่ปรับ preload ได้นะตรงนี้ก็เป็นสีสันดีไซน์เข้ากันกับตัวรถครับก็คือสปริงเนี่ยเขาได้ให้มันเป็นสีดำเลยนะแล้วก็ที่เหลือก็เป็นสีแบบโครเมียมเข้ากับสีสันของตัวรถ แน่นอนว่าสีของตัวรถนะครับเพราะว่าในเรื่องของเฟรมเขาให้เป็นสีดำใช่ไหมมันก็จะเป็นการไล่สีทั้งคู่คุณจะเห็นเหมือนที่ผมบอกว่าในเรื่องของล้อหลังอ่ะก็จะเป็นในเรื่องของล้อลายสีโครเมียมเช่นเดียวกันขับเคลื่อนด้วยโซ่นะครับสำหรับ ดับเบิลยู สองสามศูนย์ อยู่แล้ว <laughs> มันไปขับเคลื่อนด้วยอย่างอื่นไม่ได้เห็นชัดเด่นขนาดนี้เนาะอย่างที่บอกนะไล่เรียงกับเรื่องระบบขับเคลื่อนด้วยโซ่มานะครับแล้วก็เรื่องล้อมีดิสเบรกมาเช่นเดียวกันอย่างที่บอกไปนะตรงนี้ในเรื่องของ detail ที่ผมอยากจะเสริมอีกสักนิดนึงทั้งบังโคลนหน้าและก็ในเรื่องของบังโคลนหลังครับเป็นชิ้นโลหะตรงนี้ค่อนข้างงานค่อนข้างพรีเมียมเลยนะแม้จะดูเบาๆนะพอแล้วจับดูค่อนข้างเขาเก็บงานละเอียดมาดีรู้สึกให้ถึงความเป็นวินเทจได้อย่างชัดเจนครับมาอีกส่วนก้อนท้ายนะครับในเรื่องของไฟหลังครับแน่นอนตรงนี้ไม่ได้เป็น แอล อี ดี มานะเป็นไฟหลอดมาเลยทั้งในเรื่องของไฟเบรกแล้วก็ในเรื่องของไฟเลี้ยวข้างๆซึ่งชิ้นนี้เขาจะเป็นชิ้นเดียวกันกับที่ติดแผ่นป้ายทะเบียนรถเลยนะ พร้อมกับทับทิมข้างๆเด่นๆตรงนี้เลยและก็อีกหนึ่งส่วนครับในเรื่องของท่อนะครับตรงนี้ก็จะเป็นท่อทรงกลมมาเลยแล้วก็ รีดปลายมานิดนึงตรงนี้ถ้ามองเดิมๆซุ้มเสียงก็ค่อนข้างมาตรฐานครับไม่ได้แปรดไม่ได้ปลาดอะไรแต่ว่าให้ความคลาสสิกดั้งเดิมมาแล้วก็แน่นอนจะได้ผ่านเรื่องของมาตรฐานไอเสียอีกด้วยครับและนี่ก็อย่างที่บอกครับคือภาพรวม detail ต่างๆของเจ้า ดับเบิลยู สองสามศูนย์ ครับที่ยังมีความทรงความคลาสสิกครับแล้วก็ยังได้ในเรื่องของเทคโนโลยีที่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ไปเดี๋ยวผมพาไปลองขับขี่กันดูว่าจะเป็นอย่างไรครับไปครับ ในส่วนของสมรรถนะการขับขี่นั้นนะครับ ดับเบิลยู สองสามศูนย์ ครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบสูบเดียว เอส โอ เอช ซี สี่ จังหวะครับขนาด สองร้อยสามสิบสาม ซีซี ครับระบายความร้อนด้วยอากาศประกอบคู่กับระบบเกียร์แบบ หก สปีดครับให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ สิบแปด แรงม้าที่ เจ็ดพัน รอบและแรงบิดอยู่ที่ สิบแปดจุดหก นิวตันเมตรที่ ห้าพันแปดร้อย รอบครับแน่นอนว่าด้วยความคลาสสิกครับถือว่าบล็อกเครื่องยนต์กลุ่มนี้นะครับเพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันครับรวมไปถึงกำลังในการขับขี่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นระยะทางใกล้ระยะทางไกลเนี่ยเข้าถึงง่ายสำหรับมือใหม่ครับคุณสามารถปรับตัวกับรถคันนี้ได้อย่างง่ายมากขึ้นครับพร้อมที่จะขยับไปสู่รุ่นใหญ่กว่านี้ก็ไม่ใช่ปัญหาครับผม ซึ่งภาพรวมของรถนั้นผมบอกได้เลยว่าตัวรถมีน้ำหนักไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลครับหนักเพียงแค่หนึ่งร้อยสี่สิบสามกิโลโดยเฉพาะรอบต่ำถึงรอบกลางเนี่ยด้วยอัตราเร่งมันต่อเนื่องไม่กระโชกโฮกฮากทำให้คุณสามารถคุมรถคันนี้ได้อย่างสมดุลและก็สมบูรณ์แบบครับแฮนด์บาร์ยกกว้างและก็ยกสูงควบคุมรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยไม่ได้เป็นกังวลมากนะเพียงแค่ทำความเข้าใจกับในเรื่องของระบบคลัตช์นิดนึงครับคุณก็สามารถขับขี่รถคันนี้ได้อย่างง่ายได้ครับผมเรื่องพื้นฐานครับอย่างในเรื่องของระบบช่วงล่างที่ให้แรงซับจากกระแทกถึงพื้นเนี่ยผมใช้งานจริงต้องบอกเลยว่าแทบไม่ต้องไปกังวลถึงจุดนั้นนะครับเพราะโดยน้ำหนักของตัวรถและก็ในเรื่องของแฮนด์บาร์ครับน้ำหนักที่จะสะเทือนมาถึงตัวนั้นค่อนข้างที่จะน้อยอยู่แล้วรวมไปถึงอัตราเร่งของตัวรถแล้วยางที่ให้มาหน้าค่อนข้างใหญ่ครับซับแรงกระแทกจากส่วนหนึ่งได้เป็นอย่างดีครับระบบดิสเบรกมาเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ได้ทดลองในส่วนนี้นะแต่โดยพื้นฐานการได้ดิสเบรกมาย่อมดีกว่าดัมเบรกแล้วได้เสริมในเรื่องของ เอ บี เอส มาความปลอดภัยก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นครับอาจจะเสริมนิดนึงครับในเรื่องของการทำความเข้าใจของใครก็ตามครับที่อยากเห็นคันนี้เป็นในเรื่องของ entry level และซื้อมันมาใช้เปลี่ยนจากรถ automatic ที่ใช้งานทุกวันครับอยากได้วันหยุดวันว่างๆหรืออยากจะซื้อรถสักคันหนึ่งที่สามารถขี่ไปทำงานได้ในชีวิตประจำวันได้รถคันนี้เหมาะตอบโจทย์ครับในเรื่องของคลัตช์เนี่ยไม่ได้แข็งมากการควบคุมรถอัตราเร่งค่อนข้างทำได้เป็นอย่างดีซุ้มเสียงครับสูบเดียวคันนี้ดีไซน์พอเหมาะพอเจาะครับขับขี่ไม่เมื่อยครับถ้านั่ง position ของการขับขี่ก็ค่อนข้างที่จะไม่ลำบากมากมายนักสำหรับการขับขี่ของ ดับเบิลยู สองสามศูนย์ เป็นรถที่สามารถ Daily Life ใช้ชีวิตในประจำวันได้เป็นอย่างดีแล้วก็เป็นมิตรกับผู้ขับขี่อีกด้วยครับผม และนี่คือภาพรวมของเจ้า ดับเบิลยู สองสามศูนย์ ครับที่ต้องถือว่าเป็นรถโมเดลใหม่ของปีนี้นะครับที่นอกเหนือจากในเรื่องของความคลาสสิกที่คุณยังได้โดยรถสไตล์ดั้งเดิมแล้วเนี่ยยังแฝงไปด้วยระบบของเทคโนโลยีที่สามารถใช้งานได้ในชีวิตประจำวันครับใครที่กังวลครับว่าจะซื้อรถคันนี้ไปอยากเล่นรถเก่าสักคันหนึ่งแต่ว่าภูมิความรู้ไม่ค่อยมีครับเล่นรถใหม่ไปเลยครับหายความกังวลแน่นอนครับสำหรับ ดับเบิลยู สองสามศูนย์ คุณสามารถซื้อไปตกแต่งเพิ่มเติมก็ได้ และก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของการขับขี่ครับ หรือใครเป็นสาย collector ครับ ที่อยากจะได้รถคันนี้เข้ากรุไปเก็บน่ารักน่ารักนะ ด้วยราคาไม่แรงมาก ก็สามารถซื้อคันนี้เข้าไปและเก็บได้เลย เพราะด้วยรถอะคลาสสิกเก็บเต็มลำมาแล้วอย่างเงี้ย ผมมองว่าเป็นอีกหนึ่งโมเดลที่ได้รับความสนใจถ้าคุณเป็นคนชอบสองล้อแนวนี้ครับผม แต่อีกหนึ่งโมเดลครับ อย่างที่ผมเกริ่นเล่าประวัติให้ฟังครับ นอกจากเจ้า ดับเบิลยู สองสามศูนย์ แล้ว ก็ยังมีอีกหนึ่งรุ่นนะ เจ้า Meguro เอส วัน นะ ที่เขาเปิดตัวมาพร้อมกันเลย แต่ชุดนั้นอ่ะจะได้ในเรื่องของการตกแต่งชุดโครเมียมเต็มแบบอีกสไตล์หนึ่งมากกว่า อย่างโลโก้โลโก้เนี่ยก็จะเป็น signature ของ Meguro เอส วัน ครับผม สำหรับราคาของเจ้า ดับเบิลยู สองสามศูนย์ คันนี้ครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับผม แล้วอีกหนึ่งรุ่นครับสำหรับเจ้า Meguro เอส วัน ครับ เปิดราคามาที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทครับผม หากใครสนใจครับ วันนี้นะครับสั่งจองแล้วก็มอบรถจนถึงก่อน สามสิบเอ็ด ตุลาคมเนี่ยรับส่วนลดไปเลยครับ หนึ่งหมื่น บาทครับ หากคุณสนใจครับ สามารถไปติดต่อได้ที่ศูนย์ Kawasaki ทั่วประเทศครับ หรือใน Facebook Fanpage Kawasaki Thailand ครับ ลองพิมพ์ไปสอบถามรีบจองกันได้นะ ผมมองว่าน่าสนใจเลยทีเดียว สำหรับวันนี้ครับ อากาศดีๆอย่างนี้ ผมแม็กขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ